สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ลีโอเนล messi ครับ เกมแรกของเขาเดบิวต์ของเขาเกมแรกภายใต้สีเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่ฟรีคิกแรกของเขาภายใต้สีเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่และประตูแรกของเขาครับภายใต้สีเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่ messi ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองครับโหแบบ ขนลุกอ่ะครับทั้งสนามอะครับคนที่เข้าไปแบบโหแย่งกันซื้อตั๋วเกมดังกล่าวนี่ไม่ผิดหวังจริงๆเกมนี้ลีโอเนล messi ลงสนามมาในนาทีที่ห้าสิบสี่ ก็ลงมาพร้อมๆกับทางด้านแซร์จิโอ บูสเกตครับตอนที่ลีโอเนล messi ลงสนามนี่อินเตอร์ไมอามี่นำทางด้านครูซอาซูอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบอลลีกหลังจากนั้นครับโดนตีเสมอนาทีที่หกสิบห้า แล้วเป็นลีโอเนล messi ครับเป็นคนสังหารฟรีคิกด้วยเท้าซ้ายเหมือนเดิมครับโอ้โหบอลนี่เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยถึงแม้ว่าฝั่งของทางด้านครูซอาซูนี่ตั้งกำแพงนะครับแล้วก็มีคนนอนขวางบนพื้นด้วยรู้กิตติศัพท์ของ messi ที่อยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะขวางยอดอัจฉริยะคนนี้ได้ครับ messi ยิงประตูแรกของเขาภายใต้สีเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่โอ้เรียกว่าทำให้เดวิดเบคแฮมนี่ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับเจ้าของสโมสร จังหวะที่ messi ยิงเข้าไปนี่สนามแทบแตกครับ เกมนี้จังหวะในการยิงตรงกรอบของอินเตอร์ไมอามี่มีอยู่แค่สี่ครั้งนะครับในขณะที่ครูซอาซูมีโอกาสยิงตรงกรอบถึงเจ็ดครั้ง ในขณะที่เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่สูสีกันครับอินเตอร์ไมอามี่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนครูซอาซูนี่อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ของแฟนบอลนี่มาเต็มเลยนะครับคนหนึ่งนี่เขาบอกนะครับว่าผมนี่เฉลิมฉลองทันทีตอนที่ลีโอเนล messi ได้ฟรีคิกลูกดังกล่าวเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้ว messi ก็สามารถที่จะยิงประตูได้ Goal for sure อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าผมนี่อดหลับอดนอนนะเพื่อที่จะรอดูลีโอเนล messi ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมนี่สามารถที่จะมีรอยยิ้มบนใบหน้าได้ messi นี่ก็เป็นเจ้าพ่อฟรีคิกอยู่แล้วนะครับตั้งแต่อยู่กับ barcelona นะครับย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงกับทีมชาติแล้วกับอินเตอร์ไมอามี่ครับเพียงแต่ว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่าแฟนบอลของ messi อีกคนดังกล่าวเขาก็บอกครับว่าเขาคิดอยู่แล้วนะครับว่าจังหวะดังกล่าวนี่ยังไง messi ก็สามารถที่จะยิงประตูได้ครับเกมแรกของ messi ครับแล้วก็เป็นลูกฟรีคิกซะด้วยครับยิงประตูสุดสวยโอ้อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นครับ หลังเกมนี้ก็ได้มีการสัมภาษณ์ลีโอเนล messi นะครับบอกว่า เป็นวินาทีสุดท้ายในเกมเป็นลูกยิงประตูใช่ผมพยายามที่จะยิงลูกฟรีคิกแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วเหมือนอย่างที่ผมเคยทำมาตลอดนั่นแหละผมโชคดีมากๆที่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นประตูผมมีความสุขมากๆก่อนหน้านี้นะครับอินเตอร์ไมอามี่นี่ไม่สามารถจะเก็บชัยชนะได้เลยนะครับหกเกมหลังสุดในทุกรายการทุกการแข่งขันพวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายครับของตารางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ Eastern Conference ครับแต่ว่าตอนนี้ messi มาแล้วครับความมั่นใจมาแล้วครับคุณภาพของทีมนี่มีการยกระดับเพิ่มขึ้นอย่างมาก คนที่จะทำให้ทีมก้าวไปข้างหน้าประสบความสำเร็จก็คือทางด้านลีโอเนล messi นะครับแหมตอนนี้กลายมาเป็นความหวังของทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมที่ messi ลงประเดิมสนามนี่แหมมีซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมดนะครับเลบรอนเจมส์ก็มานะครับ ดาวดังของ เอ็น บี เอ ครับเซเลน่าวิลเลียมอดีตราชินีแห่งวงการ เทนนิสครับรวมถึงทางด้านคิมคาร์เดเชียนด้วยนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการที่อยากจะเข้ามาเป็นสักขีพยานครับ เกมแรกของทางด้านลีโอเนล messi นะครับที่แผ่นดินอเมริกาครับแล้วทุกคนก็ไม่ผิดหวังแต่อย่างใดทั้งสิ้น barcelona มีการประกาศแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงครับ โดยกัปตันทีมเนี่ยเป็นของทางด้านแซจิโรเบโตนะครับรองลงมานี่เป็นมาร์คแองเดแทไซเกนอาราโฮและก็แฟรงกี้เดอจองครับแหม่ก็น่าสนใจตรงแฟรงกี้เดอจองนี่แหละครับหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่า barcelona นี่แต่งตั้งให้ทางด้านแฟรงกี้เดอจองเป็นกัปตันทีมอันดับที่สี่นะครับนี่แสดงว่าเขานี่ยังไงก็จะไม่ถูกขายออกจากทีมครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ทางด้านเซจิโรเบโตเป็นรองกัปตันทีมนะครับต่อจากทางด้านบุสเกตแต่บุสเกตก็ไปอยู่กับลีโอเนล messi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลยขยับครับมาเอนเดไทเกนนี่ก็ขยับขึ้นมาแต่ว่าอาราโฮกับเดจองนี่ติดเป็นครั้งแรกนะครับก็ส่งสัญญาณแล้วนะครับว่า นักเตะสองคนนี้นี่ก็เป็นพวก untouchable เหมือนกันอาราโฮนี่ก็เคยมีข่าวนะครับหลายๆสโมสรก็อยากจะได้ครับแต่สุดท้ายแล้วก็เห็นแล้วนะครับการแต่งตั้งกัปตันทีมครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนครับว่า barcelona ยังไงก็ไม่ขายครับทั้งทางด้านอาราโฮรวมถึงแฟรงกี้เดจองด้วย ปารีสแซงต์แชร์แมงกับ Mbappe งานนี้สงสัยจะไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อไปอีกแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งจะมีรายงานข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่พร้อมที่จะทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรเพื่อให้ Mbappe นี่อยู่กับทีมต่อไปยาวๆสิบปีครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่เขาจะโดนขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่กดดัน Mbappe อย่างหนักครับล่าสุดเขาไม่มีชื่อนะครับในการออกทัวร์พรีซีซั่นที่เอเชียครับมาที่เกาหลีใต้แล้วก็มาที่ญี่ปุ่นนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แสดงจุดยืนนะครับว่าสโมสรนี่ยังไงก็ใหญ่กว่านักเตะครับพวกเขามองว่าไม่มีผู้เล่นคนใดสำคัญไปกว่าสโมสร Mbappe นี่แจ้งไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับว่าเขาจะไม่ใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาอยู่กับทีมต่อไปหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเขารอที่จะย้ายทีมนะครับในซัมเมอร์หน้าแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ไม่อยากจะเสียเข้าไปแบบฟรีๆปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เชื่อนะครับว่าเรอัลมาดริดกับทางด้าน Mbappe นี่มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับแล้วก็คงวางแผนกันเอาไว้แล้วว่าอ้าวคุณก็อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปอีกหนึ่งปีคุณก็เอาค่าเหนื่อยเอาค่า royalty fee แล้วหลังจากนั้นคุณก็ค่อยย้ายมาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริด ในซัมเมอร์หน้านะครับ สองพัน ยี่สิบสี่ แต่ว่าทีนี้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ไม่ยอมมาสิครับ เรื่องอะไรอ่ะจะต้องจ่ายเงินค่า royalty fee ไหนจะจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะอีกร้อยกว่าล้านเลยนะ แล้วเสร็จแล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลย พวกเขาก็เลยตัดสินใจใช้ไม้แข็งครับ หั่นชื่อ Mbappe ออกไปเลยครับจากการทัวร์ช่วง pre-season แม่ก็เสียดายเหมือนกันนะ แสดงว่าแฟนบอลที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนี่เขาก็เซ็งอะสิครับ คือ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ไม่มี messi นี่ก็ทำร้ายจิตใจพวกเขาพอสมควรอยู่แล้วนะ นี่ไม่มี Mbappe ซูเปอร์สตาร์ไปอีกอะแล้วโอ้โหเสียเงินซื้อตั๋วไปตั้งราคาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยครับ แล้วจะได้เห็นใครลงสนามบ้างล่ะเนี่ย ยิ่งแฟนบอลเกาหลีใต้เนี่ยเขายิ่ง hurt อยู่นะตั้งแต่สมัยของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อุตส่าห์แบบโหเข้าไปเชียร์คริสเตียโนโรนัลโดเต็มที่ ปรากฏว่าตอนนั้นโรนัลโดไม่ลงสนามครับ ตอนนั้นนี่โรนัลโดไปกับยูเวนตุสอ่านะครับ ก็เป็นประเด็นโหเรียกว่า anti โรนัลโดกันเยอะพอสมควรทีเดียว ทีนี้ตามรายงานข่าวของทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการที่อยากจะขาย Mbappe เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และแถมบอกแล้วครับว่าสโมสรไหนก็ได้ครับ ยื่นเข้ามาเลย พวกเขาพร้อมที่จะปล่อยครับ นอกจากนั้นโรมาโน่ยังได้เขียนเองเลยนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เขามีความมั่นใจครับว่า Mbappe กับเรอัลมาดริดมีการตกลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ Mbappe นี่ก็ available ตั้งแต่วันนี้แล้วครับเอา Mbappe is for sale นะครับ ไม่ใช่ is not ละเป็น is for sale แล้วนะครับ สโมสรไหนครับต้องการอยากจะได้ตัวเขารีบยื่นไปเลยนะครับในเวลานี้ ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ แต่ว่าอาร์เซนอลก็เคยมีข่าวนะครับว่าต้องการอยากจะได้ทางด้าน Mbappe liverpool แหมเสียดายนะครับ ถ้า liverpool ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่จะมีโอกาสมากๆเลยนะครับในการที่จะดึง Mbappe เข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคน การซื้อ Mbappe ไปอยู่ด้วยในซัมเมอร์นี้นี่ใช้เงินสูงมากๆนะครับ สื่อเขามองกันว่าอย่างต่ำๆก็ต้องมี สองร้อย ล้านยูโรครับ เพราะฉะนั้นทีมไหนก็ตามที่ต้องการจะได้ Mbappe ก็คือต้องคิดหนักครับ ไม่สามารถจะ take action ได้โดยเร็ว แต่ที่เรอัลมาดริดนี่เขาก็บอกนะครับว่าเขานี่ยังคงถือไพ่เหนือทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ในเวลานี้ แต่ว่าแบร์นด์ชูสเตอร์นะครับเนี่ยก็อดีตนักเตะและก็ผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดเชื่อครับว่าสโมสรนี่จะดึงตัว Mbappe ไปอยู่ด้วยนะครับในซัมเมอร์นี้ครับ ผมมองไม่ออกเลยนะว่าทางด้านโคเซลูนี่เขาจะกลายมาเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทางด้านเรอัลมาดริดคริสเตียโนโรนัลโด คาริมเบนเซม่า พวกเขาสามารถที่จะยิงได้ สามสิบถึงสี่สิบ ลูกต่อฤดูกาลในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา โคเซลูนี่ไม่สามารถจะทำสิ่งดังกล่าวได้อยู่แล้ว นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมเชื่อว่าฟลอเรนติโน เปเรสจะไปดึง Mbappe เข้าสู่ทีมในซัมเมอร์นี้ Mbappe เขาจำเป็นที่ต้องย้ายไปอยู่กับ top three ในยุโรปเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในขณะที่เรอัลมาดริดต้องการอยากจะได้ศูนย์หน้าด้วยที่สามารถจะการันตีจำนวนประตูอย่างน้อย สามสิบ ลูก อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงมีแต่ความผิดหวังที่เพิ่มมากขึ้นและเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ เขาต้องย้ายออกจากทางด้าน psg ได้แล้วในเวลานี้ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคาร์โลอันเชลตินะครับเขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับทางด้าน Mbappe นี่ไม่ใช่นักเตะของเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเขาไม่พูดถึงนักเตะของทีมอื่นครับ ทีนี้ถ้าหากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ขาย Mbappe ออกจากทีมได้สำเร็จนะครับมันจะกลายเป็นโดมิโนนะครับโหตลาดที่จะปั่นป่วนไปหมดเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าเพิ่มเข้าสู่ทีมตอนนี้ไม่มีลีโอเนล messi พวกเขาก็กำลังหานักเตะเพิ่มอยู่แล้วนะครับทั้งทางด้านดูซานวราโฮวิชอย่างเงี้ยครับต้องการจะได้แฮร์รี่เคนบ้างล่ะนะครับมีข่าวกับทางด้านมูอานี่บ้างล่ะล่าสุดนี้ก็อยากจะได้ทางด้านฮอยลุนอีกก็เรียกว่าการขาย Mbappe คนนี้นี่เรียกว่าทำให้ลีกในยุโรปทั้งหมดนี่สะเทือนไปหมดครับนักเตะเป้าหมายของแต่ละทีมแต่ละทีมนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็ได้ครับ บาเยิร์นมิวนิกนี่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวฟาบินโญ่ด้วยนะครับนักเตะชาวบราซิเลียนของลิเวอร์พูลซึ่งมีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปอยู่กับทางด้านอัลเอติฮัด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือยังไม่ได้เซ็นเอกสารยังไม่ได้เซ็น paper บาเยิร์นมิวนิกนี่ก็แต่ว่าจะไป hijack มานะครับ อัลเอติฮัดกับลิเวอร์พูลนี่ตกลงค่าตัวของทางด้านฟาบินโญ่ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี บาเยิร์นมิวนิกนี่ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งกองกลางอีกสักหนึ่งคนอยู่แล้วนะครับไม่ประสบความสำเร็จกับการที่ไปดึงทางด้านเดแคนไรส์มาตอนนี้ก็เลยว่าอ้าวไหนๆฟาบินโญ่นี่ก็สามารถจะย้ายทีมได้แล้วพวกเขาก็จะลองดูนะครับเผื่อที่จะเปลี่ยนใจให้ฟาบินโญ่นี่ย้ายมาเล่นในบุนเดสลีกานอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็ยังคงมีความมั่นใจนะครับว่าจะสามารถเช็คบิลแฮร์รี่เคนได้บาเยิร์นมิวนิกในยุคของโทมัสทูเคิลนี่ต้องบอกว่าเป็นยุคที่กล้าที่จะใช้เงินจริงๆนะครับก่อนหน้านั้นนี่ต้องบอกว่าพี่เสือนี่โอ้โหกว่าจะควักกระเป๋าแต่ละรอบแต่ละรอบนี่คิดแล้วคิดอีกนะครับแหมแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นยุคของโทมัสทูเคิลนี่เขารู้นะครับว่าเขาจำเป็นที่ต้องเสริมทีมครับถ้าต้องการที่อยากจะไปต่อกรกับทีมยักษ์ๆในยุโรปถ้าต้องการที่อยากจะกลับไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับต้องมีการลงทุนครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ